สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้อ้ายชาติพามาเอาปลาข่อนครับพี่น้องเกือบแม่นบ่มานาครับผมบ่ได้ปกติก็มาซุมื้ออยู่บ่คิดว่ามันสิข่อนก็เลยมาจอบเมืองซั่นเด้ ลองมาเมืองเมืองโอ้ยเกือบแม่นพี่น้องเอ้ย มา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  โอ้ขนคิงลุก <laughs> ขนคิงลุกกากสากอยู่พี่น้องสะออนอีหลีมั้งเนี่ย อือ มามามาพี่น้องมาเก็บนำกันบัดนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พุ่น คนชิงลูกกากสากพี่น้องเฮ็ดจังไดดีนี่ เอาไปอูกินมาพี่น้องนะเอาไปอูให้ไปหมกนะพี่น้อง อืม สะออนหลาย วิ่งก็บ่ได้เอามา <laughs> โอ้โอ้โอ้ พูดนะ พี่น้องเอ้ยมึงมึงปลาคอกำลังตัวใหญ่กำลังสีงามๆเลยมั้ง โอ้ เกือบมันบ่มาพี่น้องเอ้ย โอ้โอ้โอ้ เกือบบ่ได้พ้อบรรยากาศแบบนี้พี่น้อง โมเมนต์แบบนี้หาบ่ได้ง่ายๆเลยครับเนี่ย ที่พ่อแต่สมัยเป็นน้อยๆเนาะครับเนาะ เป็น ไปลักปลาข่อนนำนาเป็น นำนาพี่น้องล่ะพี่น้อง <laughs> หน้าพูนกับว่ากล้าลักดอก ไปลักปลาข่อนหน้าพี่น้องเจ้าของแหละครับ พี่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 แหวกออกมาพี่พี่น้องแห่งหลายครับโอ้ เฮ้ยน้ำมันแห้ง ก็มันเน่าถิ่มแล้วพี่น้องแล้วเนี่ย อันบ่เอามาออกภายในสองสามมือนี่ ผมว่านะครับ ตายเบิดเลย <laughs> ผมว่าเห็นตะขวยเหรอผมว่านี่ มึงเนี่ยแหละโอ้สะอ่อนนะพี่น้อง ก็สิเอาไปอันปล่อยลงอันสานะครับ แต่อ้ายชาติก็สิไปปล่อยลงสาจักน้อยแล้วก็ เอาอัน บ่น้อยเลยล่ะครับผมเดี๋ยวเอ่อเอาไปไว้ถ้ากินจักคาบหนึ่งเนาะครับเนาะ บ่รู้ว่า แม่เราสิเฮ็ดจังไดกินปลาข่อนปลาคอน้อย แต่เก่าเราก็สิอูใส่ผักอีตูล่ะครับ บ่บ่บ่สั่นเราก็หมกนะครับเรามักหมก โอ้ยเนาะ มื่นซ้ายมื่นขวาอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เบิ่ง พี่น้องโอ้ยกูจูกีกีอยู่พี่ ตัวนี้ตัวสีใหญ่ก็มูครับ นั่นนั่นนั่น เขากำลังงามครับมีแต่ห่วงใหญ่ๆพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีครับ อันนี้ผมไปเอาเข่ามาหว่านเนาะครับเอาเข่ามาหว่านไอ้ในโคกทุเรียนนะครับ เอ่อในสวนทุเรียนนะผมเห็ดเป็นโคกนะครับแล้วก็มันจะมีที่ว่างข้างล่างนะครับ ผมก็เลยเอาเขามาหว่านครับ โอ้มาแม่พี่น้อง <laughs> มาเก็บนำกันครับ โอ้ โอ้ยพูดอ่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ โอเค มาเก็บนำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอเก็บปลาข่อนก่อนครับสวัสดีครับ